สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Link To Go และนี่คือเลนส์นะฮะ Sony FE50 f1.8 นะครับ เลนส์ยังน่าสนใจไหมหรอ เรียกว่ามันเป็นเลนส์ครูแล้วกัน น่าจะเป็นราคาประหยัดที่สุดแล้วนะ อาจจะได้ยินมาว่า เฮ้ย เราควรจะมี f ต่ำๆไว้ f 1.8 ตัวนี้นะฮะ เรียกว่าเป็นระยะสายตาแล้วกัน 50 f 1.8 ใน full frame นะ ถ้าคุณไปใช้กับ APS-C ได้ไหม คือจะบอกว่าของ Sony ทุกเลนส์เนี่ยใน full frame ไปใช้กับ APS-C ได้หมดเลย ก็คูณไปนะครับ อย่างตัวเนี้ย 50 ถ้าคุณไปใส่ APS-C ก็จะกลายเป็นประมาณ 75 ประมาณ 85 อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่า เอ้ย ภาพเป็นยังไง ต้องบอกว่าเป็นเลนส์ที่ผมใช้ไม่ได้เยอะมากมาย แต่ก็เกือบบ่อย ก็ไม่ได้บ่อยมาก แบบวันเบาๆคาเฟ่ รู้ว่าไอ้คาเฟ่ที่นี่พื้นที่ไม่เยอะ ก็อาจจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ มาดูก่อน นี่คือ hood นะฮะ มีให้ hood ก็ พลาสติกเหรอ มันคงไม่ใช่เหล็กหรอก ราคาเนี้ย นะ ถ้าราคาผมจำไม่ผิด ประกันศูนย์น่าจะหมื่นนิดๆ ถ้าประกันล้านหรอหลักพัน แต่ถ้าแล้วแต่ครับ แต่ผมก็แนะนำว่าประกันศูนย์และกันสบายใจนะครับ นี่ดูหน้าฟิลเตอร์ก่อน หน้าเลนส์อยู่ที่นี่ 49 มิล เป็นเลนส์เป็นระยะที่หาไม่ยากนะครับ ฟิลเตอร์นะครับ คุณจะสามารถที่จะเอาเลนส์แบบ ND CPL อะไรพวกเนี้ยตัดเงาหรือ ND ที่เป็นกรองแสงอะไรพวกนี้มาใช้ได้นะครับ ทีนี้ก็เป็นวงแหวนโฟกัสนั่นเอง อันนี้เริ่มลื่นแรกๆมาก็ฝืดๆนะ ใช้ไปนานๆก็ลื่น วัสดุก็เนี่ย พลาสติกแน่นอนสิ่งแบบนี้นะฮะ แต่บางทีก็มีเหล็กบางส่วนอย่างข้างบนนี้ก็เป็นเหล็กนะ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกข้างล่าง เมาส์เป็นเหล็ก ถ้าตระกูล FE นะ ซีรีส์ใน FE ไม่ใช่ E นะครับ เรียกว่า FE เนี่ย เมาส์เป็นอย่างนี้ แต่เรียกว่า E mount ไหม มันก็คือ E mount อ่ะ แต่บางคนก็แรกๆผมก็สับสนนะ คำว่า E mount เนี่ยเห็นไหมมันจะเขียนว่า E mount แต่ว่ามันเป็นรหัส E กับ FE ต้องแยกนะฮะ ถ้าตัว E เฉยๆเนี่ยใช้ใน APS-C นะครับ แต่ใช้ใน Full Frame ได้ไหม ได้ มันก็จะครอบขนาดเป็น APS-C นั่นเองนะฮะ สมมุติว่าอย่างตอนนี้คุณเห็นนี่คือระยะ 28 ในเลนส์คิดนะครับ ถ้าผมเอาไปใส่กับ APS-C ใช่ไหมก็คูณไปเท่าไหร่อ่ะ 20 ก็จะประมาณสัก 40 อ่ะ ประมาณนี้โดยประมาณระยะ 40 มันก็จะแน่นๆนะฮะใน APS-C นะครับ โดยประมาณนะ ผมบวกลบเลขไม่ทันครับ โง่ <laughs> เราไปดูตัวอย่างภาพ อันนี้ต้องบอกเลยว่ากับงานวิดีโอก็พอใช้ได้ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้บ่อย เอามาใช้ถ่ายภาพนิ่งนะฮะ ไปดูคุณภาพของมันหน่อย อันนี้เป็นเลนส์ 50 f 1.8 นะครับ ตั้งโหมด P Auto เหมือนกัน เดินมา ให้ดูนะครับ เดินมา นี่ Auto เลย เคยุด Auto แต่ถ้าเกิดเป็นเลนส์50นะฮะอย่างที่บอกก็คือด้วยความที่มัน f 1.8 แต่ตัวนี้ตั้ง auto อยู่มันตั้งอยู่ที่เนี่ย f 5.6 6.3 ประมาณนี้ หน้าหลังก็เบลอนะครับด้วยความเป็นเลนส์ fix ด้วยนะฮะ นะครับ ลองดูเนี่ยครับแต่แน่นอนครับมันไม่เหมาะสำหรับการถ่ายคนเดียวหรือทำ vlog นะฮะมันไว้สำหรับถ่ายแฟนประมาณนี้ เรียกว่าเลนส์ตัวนี้เก่ามากแล้วโฟกัสอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ยังใช้ได้นะ คือตัวนี้อาจจะเน้นภาพนิ่งแล้วกันไม่ค่อยเน้นวิดีโอเท่าไหร่ครับ50และนี่คือนะครับภาพที่ได้และวิดีโอที่ได้เป็นไงโอเคไหมเรียกว่าพอใช้ได้แล้วกันเป็นเลนส์ชั้นครูนะครับผมฝึกถ่ายรูปก็ด้วยเลนส์ตัวนี้เพราะว่าเป็นระยะสายตาคนนั่นเองนะฮะแต่บางคนบอกว่าอุ้ย35คือมันเป็นนิยมตอนนี้ซึ่งราคา35มันก็จะสูงกว่า50ก็สำหรับคนงบน้อยนะครับแล้วก็เป็นเลนส์ที่ยังน่าสนใจอยู่นะครับผมก็ใช้รับงานเหมือนกันนะหาเงินให้ผมได้เหมือนกันนะ มันอยู่ที่ตัวเราด้วยพยายามเรียนรู้กับกล้องนะครับพยายามเรียนรู้กับเลนส์อย่าพึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดอุปกรณ์เป็นตัวเสริมนะครับไม่ใช่พึ่งเขาแต่เขาเสริมให้เรานะครับ โอเคส่วนพิกัดนะฮะก็อยู่ใต้คลิปนี้เพจก็ข้างบนนี้นะครับใส่ลงตะกร้าก่อนแล้วกันถ้าใครยังแบบเฮ้ยงบยังไม่พอเดี๋ยวไว้รอมีโปรก็ค่อยจัดมาก็ได้ครับผมเก็บไว้ลงตะกร้าก่อนลิงก์ใต้คลิปเนาะแล้วก็ยังไงสนใจก็มาปรึกษากันได้ที่เพจ Link To Go นะฮะแล้วนำไงผมอาจจะขออนุญาตนะฮะเอาคำปรึกษานี้บางทีมาเผยแพร่ตรงนี้บ้างเนาะเราจะได้แบบเผยแพร่กันไปเรียนรู้กันไปครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบาย